วันนี้เราอยู่กันที่สระแก้ว อุ้ย
ช่างเที่ยว
วันนี้เราอยู่กันที่สระแก้ว อุ้ย ฟ้าร้องฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บมะเขือ ตอนจะเก็บมะเขือไข่เต่าไปกินกับปลาร้าสับ ไปเก็บมะเขือ ไปเก็บหน่อไม้ นี่แดดก็ยังร้อนอยู่ แต่เดี๋ยวคือ ถ้าไม่เก็บมันจะแก่ มะเขือไม่ได้มีหลายต้นนะ มีต้นเดียว ถามว่าเยอะไหม เยอะนะ นี่จ้ะ มะเขือเป็นมะเขือไข่เต่า มีมะเขือไข่เต่าหลายหลาย อ่ะเดี๋ยวเช็คก่อน ชิมให้ดู โอ้ย หักเปาะ หวาน หวานเชียวเลย ธรรมชาติออร์แกนิกบ้านเรา มาดูเก็บได้เยอะไหม มันเยอะมากจริงๆนะ ยายมองไม่ค่อยเห็น อันนี้แม่เขาเก็บใส่ตู้เย็น เนี่ยแม่เก็บใส่ตู้เย็นไว้ให้แล้วเป็นโลเลยนะ เนี่ยต้นเนี้ยต้นเดียว ยายก็จะเก็บไว้รอ ลูกมาก็ เอาไปเก็บ มันเยอะมากจริง ต้นเดียว หลายปีแล้วด้วยเนี่ย ดูดิ อ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
กินกับปลาร้าสับ โอ้ ยายสับปลาร้าไว้ให้แล้ว เดี๋ยววันไหนเราจะมา ว่างๆก่อน ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ เราจะมาล้วงความลับ ทำปลาร้าสับให้ดู นะคะวิถีชาวบ้าน อยู่แบบ นี่ก็สบายเห็นไหมออร์แกนิกนี่สวนเรา สวนอันน้อยนิด
สวนอยู่ที่ถนนเลยนะ
มีที่นิดเดียว นู่นค่ะ ข้างในค่ะ อยู่นู่นค่ะสวน เรียกว่าสวนไหมอ่ะ เลี้ยงไก่ไว้ ตอนนี้เรามีไก่ชน อยู่ที่ประมาณ60-70 ตัว ไม่เยอะหรอก แต่ไม่มีที่จะเดิน จากปีแรกๆอ่ะ เราเอามาเลี้ยงแค่20 ตัว เอามาปล่อยไว้ทั้งไก่เล็กๆ แล้วก็พ่อแม่ไก่ ตอนนี้มันก็ออกลูกออกหลานเยอะ แล้วเราก็ได้เอาไปแปรรูปแล้ว1ชุด เอาไปไหว้ตรุษจีนแล้วด้วย1ชุด <laughs> เดี๋ยวปีนี้เราจะได้ขายแบบชั่งโล ให้แม่ขายแบบชั่งโล ก็วงจรชีวิตเนาะ เลี้ยงแล้วก็ต้องขายก็ต้องกินเนาะ ไม่ใช่บาป บาปไหมอ่ะ โอ๊ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยแม่เก็บไว้ไม่หมดแม่บอกว่ามันเหลืออีกเยอะแม่ให้มาเก็บ ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้มาเก็บหรอกเพราะแม่จะเก็บไว้ให้ วันนี้แม่ก็ไปเอาหน่อไม้มาจากไร่อีกนะแต่เราไม่ได้ไปถ่ายที่ไร่ แม่ไปเอาหน่อไม้ใหญ่มาต้มให้ แม่จะต้ม หน่อไม้กับต้มใส่กระดูกหมู แม่บอกว่าถ้าเก็บพรุ่งนี้เช้ามันก็จะแก่มันก็จะดำขึ้นมาอีกก็เลยต้องมาเก็บเลย เดี๋ยวเย็นๆมืดแล้วมองไม่เห็น มา เสร็จแล้ว อ๋อ ลูกนี้ก็ได้นะ ดู แป๊บเดียว เห็นนะ เยอะมากเลยอ่อนๆทั้งนั้นเลย เพียบเลย ส่วนในเล้าไก่เราจะปลูกกะเพรา ปลูกขมิ้น ปลูกพวกสมุนไพรของแม่ไว้ มีไผ่ มีข่ามีตะไคร้แล้วก็มะนาวประมาณเกือบ10ต้น นู่นแล้วเราก็ปล่อยไก่กินข้างล่างเลย พอช่วงนี้ฤดูฝน มันก็จะรกแล้วก็เขียว เขียวเลย แล้วก็บ้านเรานะ ปลูกมะกรูด ไม่ได้กินใบอ่ะลูกเยอะมาก ดูสิเนี่ย มะกรูดต้นมะกรูดสูงกว่าต้นมะม่วงอ่ะ ไปดูไหมพามาดูต้นมะกรูดงามมากเลย ใครอยากได้มะกรูดไหม เนี่ย ลูกตกเกลื่อนเต็มถนนเลยเห็นไหม เนี่ยต้นมะกรูด ลูกมันหอม ลูกมันหอมมาก ต้นใหญ่ นี่มะพร้าวน้ำหอม ลงไว้หลายปีแล้วข้างใน มันอยู่ที่ดินจริงๆนะเราซื้อมาพร้อมกันอีกต้นอีกสองต้นเราไปลงไว้ตรงหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยคือออกดอกละ แต่เนี่ยพอลงข้างในไม่ขึ้นแต่มะนาวกับงาม ดูหน่อไม้หน่อไม้เจอฝนหน่อไม้งามมากเลย คือต้นไผ่อะคุณสมบัติมันเยอะเราก็เลยชอบเดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ไปที่ไร่นู้นตรงขอบสระ เห็นไหมต้นมันจะใหญ่สวย นี่ หน่อแรก หน่อแรกใหญ่มาก นี่ มาดูนี่ เยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็ฝั่งนู้นอีกประมาณอีกเกือบ20หน่อ อันนี้พ่อเด็ดไปบ้างละพ่อขุดไปบ้างแล้วนะ งามเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหน่อไม้เลยถ้าเกิดที่โดนฝนเนาะ ดูดิต้นลำต้นสวย นี่แกงหน่อไม้ไหมมีใบยะนางพร้อมเลย ใบยะนางก็ขึ้นพันตรงนี้ไว้ ใบยะนางมาแกงหน่อไม้ดูดิเนี่ยดูมันหลบ มันซ่อนในกอก็ขึ้นอีกเพียบเลยนะ โอ้อันนี้สองหน่อเนี่ย ยังไม่เห็น เมื่อกี้เห็นแต่หน่อนี้ใช่ไหมนี่สองหน่อ แล้วมีข้างในอีกเพียบเลย แต่พอแค่นี้คือก็ได้เยอะแล้วอะ มะนาว นี่เราเพิ่งเอาข่าออก ที่แม่ตัดข่าอ่อนไปนี่ไง ตรงนี้เป็นข่าหมดเลยคือมันรกมากก็ยุงจะมา พ่อก็เลยเอาข่าออกมา แล้วต้นก็เก็บไปทำรังไก่บ้าง นี่เป็นมะนาวมะนาวของเราเยอะมากลูกลากดินเลย ยังมีข้างนอกอีกนะข้างนอกอีก 3-4 ต้น นี่ดูลูก อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะอันนี้ตูดยังบุ๋มอยู่ มะนาวส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บกันก็คือได้ระยะเวลาก็ตูดจะนูนๆออกมาหน่อย อันนี้ก็จะมีแป้นลำไพกับ อะไรนะ พวงเจ้า มีไร้เม็ดดูกิ่งดิคือไม่ได้มีเวลามาตัดกิ่งมันเลยถ้าเราตัดแต่งกิ่งอ่ะมันก็จะ เป็นรูปร่างของนี้เดี๋ยวจะโละเดี๋ยวจะมาโละข้างล่างออกหมดเลยแล้วดันต้นขึ้นใหม่เพราะต้นมันล้มเนาะ ดูดิ นี่ ออกทั้งปีเลยอ่ะปีเนี้ยได้กินตลอด นี่ ต้นล้มเลย ก็ไม่ให้เอียงล้มอ่ะรากมันตะแคงไงเราไม่ได้ดันไว้แต่แรก ไม่ได้มาทำแล้วพ่อคนเดียวพ่อก็ยกไม่ไหว
เราต้องมายกเอง
ใช่ต้องมาช่วยกันยกนี่อย่างเงี้ยตูดนูนแล้วก็ลูกนิ่มบีบแล้วนิ่ม อย่างเงี้ยมีน้ำ อย่างเงี้ยน้ำละเนื้อเปลือกใส ถ้าเปลือกมันยังไม่ใสไม่บางก็จะยังไม่มีน้ำอย่างเงี้ยใช้ได้ละ ดูดิ เหมือนส้มเลยไหม ลูกใหญ่ลูกดกเนี่ยดูดิ อยู่กับดินอย่างเงี้ย เราต้องมาจัดการให้พ่อเพราะว่าพ่อทำไม่ไหวมันหนัก ดูดิเยอะมากเลยมะนาว เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะใหญ่ได้อีก แต่มันยังใช้ไม่ได้ยังไม่แก่ สดมากฝั่งนู้นก็ลากดินไปหมดเลยเดี๋ยวพาอ้อมไปดูตรงนี้ ทางนี้ไปไม่ได้แล้วเพราะไอ้ต้นนี้มันล้ม หอมเนาะ
เออ
มีรอยฝีมือไก่จิกหมดเลยสมุนไพร นี่คือเราปลูกแล้วไก่มันจิกแล้วมันกินมันก็เป็นยาไก่มันก็แข็งแรงในตัวมัน ลาก ต้น ผักอีตู่นะ เอ้ย ยี่หร่าไม่ใช่อีตู่เขาผิด แล้วยิ่งหล่าใส่แกงหอยงวดที่แล้วแม่ก็แกงหอยอ่อมหอยให้กิน โอ้หอมเนี่ยใบแบบบ้านๆอ่ะถ้าเกิดเราซื้อในเมืองส่วนใหญ่ใบมันจะใหญ่ไม่หอมมันไม่หอมเหมือนบ้านๆแบบของเราเงี้ย โอ้ยสวัสดีดงกะเพรา นี่
แต่ว่าน้ำนะลูกเอ้ย
บอก เดี๋ยวให้ดูนะ ไผ่ อันนี้ไผ่หรือแม่ไหม แม่อันนี้อะไรนะ นี่ต้นเนี้ยเนี่ยใบใหญ่
อ๋อ
อันนี้
ต้นไม่ใช่ไอ้นั่นบุลูกไม่ใช่ไผ่
แม่ดมอ่ะอันนี้อะไร
หวานม่วง
ขมิ้น
ขมิ้นขาวแล้วหน่อมันใหญ่ขนาดนี้
อะไรต้องถามเขาโอ้ขี้มิ้นนะลูกขี้มิ้นขาว
ขมิ้นขาว
เออ
อ๋อมันจะคือมีขมิ้นขาวขมิ้นเหลือง
นู่นหวานม่วง อันผุดหวานม่วง
นี่ว่านม่วง
โอ้บุกดง
เผา
ระวัง
กะเพรางามมาก
น้ำมันยังแข็งแข็ง
กะเพรามันก็จะขึ้นเราไม่ได้ปลูกก็คือมันแก่แล้วมันร่วงแล้วมันก็ขึ้นมันร่วงแล้วมันก็ขึ้น วงจรมันไปพอถึงหน้าฝนมามันก็จะขึ้น ต้นเนี้ย ต้องจัดการชุดใหญ่เพราะว่าเป็นโรค เราไม่ได้ใส่ยา แล้วก็มีแค่ปุ๋ยขี้ไก่แค่อะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นโรค
นวลใหญ่ไอ้โตเอเป
ดูสิ ดูต้นนี้ ทำไมเหลือแต่ลูก ใครไปไหน
ก็ทั้งนอกคนทั้งต้นน้อยๆ
โอ้ นี่อันนี้ทุนเก้าทุนเก้าจะทรงคล้ายๆเลมอนตูดจะแหลมลูกจะรีดูมันหล่นดิเสียดายมากเลยดูลูกที่มันหล่นนะ อีก ลูกใหญ่เหลืองๆให้ดูลูกดินี่ ดูมือดัน เนี่ยก็คือกินใช้ได้น้ำเยอะเลย แล้วเม็ด ไม่ค่อยเยอะคือมะนาวที่เราปลูกใหม่อ่ะ 4-5 ปีอ่ะ เม็ดเนื้อเปลือกมันถึงจะเริ่มบาง ถ้าปลูกใหม่ๆเลยชุดใหม่ๆเลยเปลือกมันก็จะหนาอยู่ พอต้นอายุเยอะขึ้นไปเปลือกก็จะเริ่มบางเองเข้ามาดูไหม ลูกลากดิน ต้นนี้ทำไมเป็นแบบนี้ลูกมันล่าง พอดูมะนาว เพียบเลยแต่มันยังเก็บไม่ค่อยได้อันนี้เป็นชุดใหม่ ต้องรออีกประมาณสัก1 เดือน ได้เก็บ
ต้นอะไร
พยุง
<laughs> เออจริงๆใช่
ก็พยุง
อืม
ก็เขาจะ เหมือนแบบว่าจะมีกลุ่มโครงการของเกษตรอ่ะเขาจะมาแบ่งเหมือนถ้าเกิดแถวบ้านเนี่ยก็ไปรับที่วัดและบ้านละต้น น้ำก็ยุงเยอะช่วงนี้ออกไปแป๊บเดียว แล้วร้อนด้วยวันเนี้ยฝนแบบจะตกก็ไม่ตก อ้าวมากเลยน่าจะ
เหมือนจะตกอะคืนเนี่ย
ตกแรง เดินมาแป๊บเดียว เหงื่อฟูเลย เก็บไว้ดู เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เก็บเงินก่อน ค่อยๆทำ เนี่ยเราก็ลงทุนไก่ไปไก่ฟรีไปขโมยบ้านยายมาลูกไก่ <laughs> ไม้ไผ่ฟรี เราซื้ออะไรไปบ้าง
พวกไปทำงาน
เราซื้อตาข่ายล้อมเนาะ ทำเล้าไก่
ไป
เล้าไก่ที่เราทำ เฮ้ย โคชินมันขัน เนี่ยไม่ใช่เสียงไก่แจ้นะไอเนี้ยมินิโคชิน
อะไรไม่รู้ก็ซื้อไปกินกับ
เนี่ยได้ยินเสียงไหม <laughs>
แย่มาโอ้
รออีกสักหน่อยนึง โอ้ยจะพูดไก่มันก็ขัน จะแบ่งทำเล้าไก่ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาลงให้พ่อดูแหนแดง เพราะว่าตอนเนี้ยแหนแดงอ่ะมันเป็น number one ของอาหารเสริมไก่เลยคือไม่ต้องไปซื้อหัวอาหารไม่ต้องไปสิ้นเปลืองอะไรเยอะเลย ตอนนี้ก็ศึกษาใน YouTube แล้วก็ไปดูตามพี่ที่เขาทำกันเยอะมากเลย แต่แหนแดงเนี่ยน่าจะช่วยลดต้นทุน ให้ประโยชน์โปรตีนสารอาหารช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าแหนแดงเนี่ยได้ทั้งเป็นอาหารสัตว์ได้เป็นทั้งปุ๋ยพืชสดเป็นทั้งอะไรประโยชน์เขาเยอะมากเลยแต่ต้องหาที่ทำก่อน เราก็ นานๆมา ตากับยายสองคนก็ทำไม่ไหว